สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาส่อนฮวกพี่น้อง
หนองที่สองพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาอยู่ที่นาดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หลังจากที่ว่าฝนตกมาก็ประมาณเป็นทิตแล้วแหละ ฮวกกบก็เพิ่นสิคือสิไข่ใส่จังใดแหละ จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน ว่าในหนองนี่สิมีฮวกกบใหญ่บ่ หรือว่าสิบ่มีหยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันน่ะ ผู้ที่ว่ามาเป็นพระเอกส่อนนี่ก็สิแม่นทางน้องชายพ่อเฒ่าคอมเอง สิแม่นทางอันหยัง บุญค้ำยูทูบเพิ่น แล้วก็เอื้อยพ่อเฒ่าคอม ผู้ที่ว่าทิดพ่อเฒ่าคอม ผู้น้องกับผู้ทิดคือกัน
คำบิงแชนแนล
คำบิงแชนแนลบ่ <laughs> เอาเพื่อนผู้ที่สาม ผู้ที่อันนั้น
ช่องเด้อพี่น้อง คำบิงแชนแนล
ผู้ที่ว่าเพิ่นอันน่ะ น้อยๆนี่ก็สิแม่นท้าวบอสเพิ่น เพิ่นมาเป็นผู้ที่ว่าถือคุ
สบายดีเพิ่นนี่ลูก สบายดีนี่ สบายดีลูก
สบายดีดู โอ้ย ท้าวบอสบ่สบายดีซ้ำ
สบายดีงามจ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หรือฮวกกบหรือสิได้หยังมื้อนี้ หรือว่าสิได้กินลาบนกเจ้าบ่มื้อแลง เดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งนำกัน ตอนนี้เพิ่นพ้อหมากหยัง
หมากหยัง
อ๋อ พี่น้อง ก็บ่แม่นแนวแซ่บแนวนัวดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเป็นหมากไม้ชนิดหนึ่งที่ว่าแต่คราวยังน้อยเคยพากันปิดเอาไปกินพี่น้อง อันนี้ก็แม่นหมากลังดำใหญ่ แต่คราวยังน้อยเฮาพากันไปอันน่ะ ไปหลิ้นน้ำหนองพี่น้อง ปิดหมากลังดำไปลอกกินอยู่น้ำนำ แต่คราวอดีตกาลนานมาพู้นแหละ ว้า เฮ็ดหยังในตอน่ะ ปดแห้ง โอ้ย เห็ดขาวกระแดงดอกอันน่ะ มื้อนี้ก็เลาะไปคือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ส่อนหนองนั่นก็ละฮวกกบยังบ่ทันใหญ่ เฮาก็เลยปะไว้ หากละฮวกกบน่ะหลายอยู่ พู้นแหละเป็นทิตผู้ไปจัก เพิ่นจังสิใหญ่ โอ้ย หมากลังดำก็แก่แล้ว ผาด โอ้ย มาฮอดนี่ก็น้ำก็บ่หลาย มีหนองอันน่ะบวกควายหนึ่ง คือสิมีอยู่พี่น้อง ทั่วหนองบ่อนนี้ก็สิแม่นอยู่พี้แหละ กลางดง โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือพี่น้อง คือเห็ดปวกสิออก เดี๋ยวบ่าวคอมสิหาเลาะหาเห็ดปวกไปนำ เป็นจังได๋
โ
อ้ย ส่อนพี่น้อง ตาสะออน หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย กบ
พวกเขียด
นี่มัน
พวกกบทั้งนั้น
น้ำสิบ่แห้งปานบ่
โอ้ย แห้งปานแล้วนี่
ฝนบ่ตกก็แห้ง
พอเอาขึ้นไปปล่อยทางใหม่แล้วนี่ โอ้ สะออนอีหลีพี่น้อง พวกกบนี่ หลายๆ เสียแต่มันบ่ทันใหญ่พี่น้อง เพิ่นสอนบาทเดียวพี่น้องนี่เพิ่นตักผู้เดียวเพิ่น ลงไปบาทเดียวขึ้นมาปานนี้พี่น้องคันใหญ่บ่เว้า น้องน้อยๆหนึ่ง สรุปแล้วไปว่าเฮาเอาพี่น้อง บอกคันบ่เอากับน้ำนั่นนี่เพิ่นสิแห้งป้า มออีตาสะออนมอนี่ท้าวบอสเพิ่นก็มาเป็นอันน่ะแผนกเก็บพร้อม
เก็บบอสเก็บ
โอ้ยขาฟัด
ชื่อบริเข้ากับนั่นเลยเนาะบอส
ชื่อก็
บริเข้ากับบรรยากาศเลย
โอ้ยตาสะออนพี่น้องพวกกบก็หลายหลาย
โอ้
อันนี้ก็แม่นน้องที่ว่าอยู่ที่ว่ากลาง
คนก็
เฮ้ย
ป่ากลางดงพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะมันอยู่ในป่าในดง กบเขียดก็สิหลายแน่
คนก็
คันอยู่แถวแคมบ้านนี่ก็ นะ ก็สิบ่หลายปานใด
คนคนอยู่
เบิ่งที่
ประชากรหลาย
ในป่าแต่
สอนกับบอสให้เบิ่งเนาะบอส
ว่าชื่อเขานี่มันธรรมดา
จับ คุหล่นไปหยัง
คนบ้านป่าแต่ว่าชื่อเขาต่างประเทศบอด บอดหรือบอด
ชื่อฮัมเหล่ซะเปลี่ยนใหม่
นี่โอ้ยพี่น้อง หลายหลาย
มาสอนสองคนเฮา
มีถั่วกบอ้อยต้อย
จับจับจับทางไหนไว้จับไว้จับไหนไว้นี่
เท่าบอดย่านแยง
จับจึงไว้แล้วล่ะ
เดี๋ยวจุเพิ่นที่นะ จุเพิ่นที่สอนให้เบิ่งพี่น้อง บาทเดียว
จึงไว้ครับ จึงไว้วะจึงไว้
จึงไว้ น้องน้อยๆหนึ่งพี่น้องน้องบกควายหนึ่งนี่แหละ
เฮ้ย
ได้บาทนี่ ได้มานอยู่บ่มาล้างก่อนบ่
ล้างกันน้ำ
ของล้าง
ต้องล้างบ่
เกี่ยงมันลอย
โอ้
ในเยอะ
ได้อยู่
ถูกไหม
โอ้พี่น้อง สอนบาทเดียว สิประมาณนี้พี่น้องไม่ได้ลวกพวกกบอ้อยต้อย หลายหลายหลาย
ในโอ๊
คันว่าโพดนี่มันบาทละถ้วยเพิ่นได้พี่น้องเฮ้อ อันใดเนี่ยอบโอ้เพิ่นได้อบ อบไปยังอ่ะ ถ้าบอดได้อบพี่น้อง
พวกเขียนหมดเรื่อง
บ่พวกกบ
อบยังผัด หน่อยก็หวดพอบ่
ก็ไปน้องลุ่มนะ
หลังจากที่เราสอนบอลนี่ ได้หลายเติบพี่น้องเราก็สิไปอีกบอลใหม่ ไปลองแต่ละน้องคู่น้องพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะซ่อนหวก ถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายส่ำใด หลังจากที่เฮาสอนมาน้องนั้นเฮาได้หลายเติบแล้วเฮาสิไปสอนอีกน้องหนึ่ง เลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง นี่แหละผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้ ฮวกกบก็ได้ส่ำนี้ ฮวกกบก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่เฮาจำเป็นต้องเอา เพราะว่าน้ำบ่อนเพิ่นอยู่มันน่ะอยากแห้งแล้ว อันนี้ก็ได้แมงดาตัวหนึ่งเนาะ แม่มัน ส่วนผู้เพิ่นที่ว่าซ่อนอันน่ะ ซ่อนฮวกมื้อนี้เพิ่นก็อยากข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้
ข้าวเลยพี่น้อง
เพิ่นเดะซอด เพิ่นซ่อนฮวก เพิ่นหิวข้าว อยากกินข้าว โอ้ กินต้มไก่ต๊อกพุ้นน่ะ
เด้อ มาเด้อ มากินนี่
โอ้ เพิ่นกินต้มไก่ต๊อกพุ้นเลยพี่น้อง ไก่ต๊อก อาหารบ้านป่า <laughs> หั่นแหละพี่น้อง ไก่ตัวลายๆ หั่นล่ะ ส่วนว่าไก่ต๊อกของเพิ่นน่ะก็สิมีหลายพันธุ์ พันธุ์สีขาวกับพันธุ์สีลายๆ เนาะ ส่วนว่าไก่เพิ่นสิเลี้ยงผสมผสานกับไก่ป่าเด้อพี่น้อง เลี้ยงอยู่กลางดง บางทีนะไก่ป่าเพิ่นก็มาผสม เฮาก็ได้พันธุ์ลูกซอดมานำ สวัสดีก็สิแม่นบรรยากาศอยู่ที่กลางป่ากลางดงพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติเนาะ มีป่าไม้อันตึบหนาอ้อมข้าง ยามมื้อแลงก็ฟังเสียงนก เสียงหนูนี่ล่ะฮ้อง ส่วนว่าอ้อมข้างเถียงก็สิแม่นป่าไม้ยูคาลิปตัสพี่น้อง หรือว่าไม้วิกบ้านเฮา ส่วนยามวันนี้ก็สิแม่นคอกแบ้เนาะ คอกแบ้คอกไก่ ส่วนบรรยากาศก็คือแนวนี้พี่น้องเอ้ย อยู่บ่อนฮ่มก็เย็นสบาย อยู่บ่อนแดดก็ฮ้อนแฮง แดดก็แก่พี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี